สวัสดีค่ะ ช่องยายวรรณพาแซ่บนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันวิธีทำส้มปลาแซลมอน ส้มปลาแซลมอน นะคะทุกคน อ่า เกลือ เกลือ เกลือหนึ่งช้อน เกลือนี่หนึ่งช้อนนะคะทุกคน ไม่ต้องพูนมาก แล้วก็ ข้าว ข้าวสวย ข้าวสวย ข้าวหอมเราเนี่ยแหละสองขีด ปลาแซลมอนหนึ่งกิโลนะคะ แล้วก็กระเทียมสองขีด กระเทียมสองขีด วันนี้ไม่ได้ซื้อไอ้ถุงมือ เราก็จะใช้ถุงพลาสติกแทน ขยำนะคะทุกคน ขยำ คือ ให้มันหอม ให้มันหอมเลยนะคะ แล้ว ขยำไป มันทำไม่ยากค่ะทุกคน เวลาเรากินไปทอดกินแล้วมันจะหอมอร่อยมาก ไปทอดหอม จะมีก้าง ตรงตรงพุงเขาอะค่ะ เอา เอา เอาที่ตรงพุงเขามาทำ ขยำให้มันเข้าเนื้อ ทั้งเกลือทั้ง ทั้งเกลือทั้งกระเทียมทั้งข้าว ขยำให้เข้ากัน คือพี่วันจะ ลืมซื้อถุง <laughs> ถุงมือก็ใช้ถุง แบบว่าแบบเอาง่ายๆค่ะทุกคนแบบหาอะไรได้ก็ทำ ลืมซื้อถุงมือมา ก็ใช้ถุงพลาสติกนี่แหละ เนี่ยค่ะ ขยำให้อ่อนเลย ขยำไปนานๆ วิธีห่อปลาส้ม ห่อส้มแซลมอนนะคะคุณนะ ทุกคน ก้างเขาก็จะมีนะ พวก พวกตรงพุงเขาอะ ปลาแซลมอน เอามาทำส้มอร่อยมาก ให้มันหอม นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ อันนี้ได้แล้วนะคะ แล้วก็ใส่กล่อง ใส่กล่อง ใส่กล่อง หอมแล้วค่ะทุกคนหอม นี่ค่ะ ใส่กล่องแล้วก็ปิดฝาเข้าตู้เย็น น่ากิน หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ส้มปลาแซลมอนแบบทำง่ายๆค่ะ แซลมอนนะเวลาไปซื้อเขามันจะแพงนะคะทุกคนแต่ถ้าเราไปแมคโครแพ็คนึงเนี่ยแปดสิบบาทเนี่ยเอามาทำ เอามาทำแล้วก็เสร็จแล้วก็ปิดฝาให้แน่นนะคะทุกคนแล้วเข้าตู้เย็นเข้าตู้เย็น ช่องธรรมดา เดี๋ยวพอได้สองวัน สองวันแล้วก็เอามาทอดหรือไม่ก็ ค้างคืนนึงก็ทอดได้เลยค่ะถ้าไม่รอให้เปรี้ยว ก็ทอดได้เลยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ มี ประโยชน์ก็แชร์ให้ด้วยนะคะ